สวัสดีค่ะ พัคมินยองนะคะ
ส่งเสียงมาฮะ บ้านต้องบอกว่าซีรีส์เรื่องนี้ ดังในประเทศไทยใครดูแล้วบ้าง ดูยัง ดูกันหมดแล้ว
와, 대단하네요. 너무 감사드립니 다.
สุดยอดไปเลยขอบคุณมากเลยนะคะ
นะครับทำไมถึงทำไมถึงเลือกเพลงนี้มาร้องเป็นเป็นเพลงเปิดกับเวที
อบอุ่นแล้วก็แบบสงบสุขคือชอบประเทศไทยมากๆ
อบอุ่น ใช่ไหมฮะ ใช่ไหมไม่เพียงเท่านั้นทุกคนรู้ไหมฮะว่าอะไร ที่เราเห็นสะท้อนแสงเข้าตาปุ๊บแป๊บปุ๊บแป๊บไมค์ของเขาตรงนี้ เขาก็เตรียมมาเองสำหรับงานนี้โดยเฉพาะเลยปรบมือปรบมือ อ๋อ คุณพัคมินยองคุณเตรียมไมค์เองเลยเหรอฮะเนี่ย
아, 이게 가수분들이 보통 이렇게 들고 다니시는데 너무 반짝반짝하게 이뻐 보이는 거예요.
ก็คือที่เกาหลีใช่ไหมคะคือมีหลายๆนักร้องเนี่ยก็คือมีไมค์ costume ไมค์เองใช่ไหมคะแล้วคือเคยเห็นแบบนี้แล้วมันเปล่งประกายสวยงามมาก
อ๋อ อ๋อ
네, 그래서 이제 로제라는 친구한테 물어봐서 똑같은 업체에서 맞췄어요.
ก็เลยถามคุณโรเซ่เขาก็เลยแนะนำร้านมาแล้วก็เลยไปทำ costume ไมค์ที่ร้านเดียวกัน
ว้าวคำว่าจึ้งมาก ปังมาก ห้องมาก
ปังมาก จึ้งมาก
ห้องมาก
ห้องมาก
ห้องมากคุณนา
ห้องมากคนนะ
ใช่ ใช่ฮะ ทุกคนฮะปังจริงจึ้งจริงห้องจริงทุกคนพูดพร้อมกันว่าห้องมากคุณนาให้เขาฮะหนึ่งสองสาม
ห้องมากคนนะ
ทุ่มเท